วันใดที่อานุภาพของความชั่วมากกว่าความดี วันนั้นก็จะนำอันตรายมาสู่โยม ความดีย่อมเป็นศัตรูกับความชั่วเสมอ
งานนี้สำเร็จจะมีเงินเพิ่มขึ้นอีกมาก แผนการยึดหมู่บ้านพันธุ์ดีใกล้สำเร็จแล้ว
แกเองเหรอไอ้มนุษย์หน้ากาก
เรียกเขาว่าลูกผู้ชายพันธุ์ดี
มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ ฮีโร่ฮีโร่ เกิดเป็นคนทั้งทีต้องเป็นคนดีให้ได้เกิดเป็นลูกผู้ชายขอเป็นผู้ชายพันธุ์ดี
คนดีจริงที่สามารถต่อสู้กับคนชั่วในสังคมนี้ได้ ต้องสู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อย่างลูกผู้ชายพันธุ์ดี
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่ เป็นฮีโร่ฮีโร่ แผ่นดินของข้ามีแผ่นฟ้าโอบไว้ใครคิดทำลายเจอผู้ชายพันธุ์ดีข้าหวงแหน
ในเมื่อกฎหมายจัดการเอาผิดกับคนเหล่านี้ไม่ได้ ผมจะขอลาออกไปจัดการกับความอยุติธรรมเหล่านี้เอง
สายฟ้า